ต้นขาต้นมะเขือ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ถามทำไมว่าตัวที่ยังไม่หมดไม่ใส่ก่อนน้ำกาแฟ
เอาเพื่อเอาท่านเพื่อน้ำเลย
อ๋อมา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 กินก๋วยเตี๋ยว
ไปที่บ้าน
ถ้วยละสี่สิบ
เดี๋ยวใส่อันนี้
เอ้ารถไฟเข้าไปอยู่ข้างในน่ะ
ก็
อย่าเขาดอกเขาลงที่
เจ้าก็จะใส่กดดันมาหลา
อ๋อ
เขาเห็นห้อยหูมันเข้าเข้าเขาบ่รู้จักดอกเขามา
ปานมันคือดังไฟเนาะดามเลยเนาะ
มีอันว่าลูกเที่ยวนะเอาท่านเพื่อหลายเลย
อืม
เลี้ยงลูกกูจะง่ายกว่านี้แล้ว
มีเฮอ มีเฮอมันแห้งอะนะเอาล้างเลย
หึ เอาเลย
อย่าพูดหนูฟังไม่เข้าใจ
ไม่ให้มันร้อนแรงอะนะเอาใส่ข้าวนะใส่ครึ่งหนึ่ง
ก็จะใส่สารเยอะ ไม่ต้องใส่เยอะ
ใส่เต็มหม้อเลยเดี๋ยวเจ้าเคี่ยวน้ำเลยเดี๋ยวค่อยจะไปเคี่ยวจากข้างในมา เดี๋ยวค่อยจะไปใช้แก๊สมา
เออไปซื้ออยู่ ใส่แก๊สบ่เอาจะเอาทำ
อันนี้มันคุมไม่ได้
มา
มันคุมไฟไม่เสมอ
ใส่ให้เต็มเลยย่า
ไม่ต้องให้เต็มไม่ต้องให้เต็ม ให้มันติดตะกอนเลย
ดีแล้ว
กินอันนั้นแต่ทั้งลมพุ่น
ย่าเอ็ดอันนี้แมทดินสงกราร
ย่าเอ็ด
เออกิน
เบิ้งให้
เออเนี่ย
แต่
มันติดหนาตะ
เส้นนี้อร่อย เนี่ยซื้อเส้นเหมือนกันเลย
ไปไปตามเขาเขาบอกไอ้น้ำเขียว
พอตะกอนมันกี่ดับแล้วนะ
เนี่ยเนี่ยอันนี้สุดยอดเลยนี่เส้นนี้กำลังจะแนะนำอยู่ไว้ซื้อเส้นนี้
นี่มันดับเลยยาที่โอ้ยเนาะ
นี่นะเส้นนี้อร่อยมากเลยนะคะ FC เป็นเส้น
กินหูใต้แต่ลม
ตราดอกบัวค่ะก๋วยเตี๋ยวตราดอกบัว กินแล้วแซ่บ
โอ้ย
อร่อย
แยกบดคุก
ชิมก๋วยเตี๋ยว
อร่อย
เลย
ตา
ค่ะพ่อ
ไม่ยัง
ดอกบัว
เส้นนี้อร่อยมากเอ็นอะซื้อกินประจำเลย
อืม
แต่ตัวเป็นเนื้อสดเอาไว้นั่นเด้อใส่นั่นแล้วก็พวกเจ้าอาหารนั้นรอย่างเดี๋ยวผมไปเคี่ยวนั้นออกมาให้
อืม
รอให้มันติดก่อนแล้วมันน้ำหม้อมันดังก่อนลงชุด
วันนี้มี FC เลี้ยงก๋วยเตี๋ยว YouTube นะฮะต้มก๋วยเตี๋ยวกินกันอ่ามีดไปไหน
ถังเดียวเหรอ
โอ้หัวเช้าครับพี่น้อง
รถน้ำแข็งยังไม่มาเลย
อืม
ไม่ผ่าน
หัวพักกาด
ไม่สะอาดเลยความสะอาดไม่ได้เลย
ให้ เดี๋ยว
ความสะอาดไม่ได้เลย
เอาไปปลูกให้มัน
เดี๋ยวคุณแม่เอามาล้างล้างไม่ค่อยๆนะเออปัจจุบันเอาวันละสิเอาวันละมัดมัด
อ่าเดี๋ยวเรามีงานทำแล้วนะทุกคน
เดี๋ยวให้ลุงมัด
เรามีงานทำแล้ว
มัดคืนมัดแล้วรุดออกมัดแล้วรุดออก
นี่ไงเรามีงานทำแล้ว
จะมาอ๋อจะทำมาจิ้มฟัน
มาจิ้มฟันมันเฮีย
ย่านหมอดำมันใส่แต่เตาถ่าน
อะไรให้มันพุกันลุงเอาน้ำใส่ถังไว้เลยเดี๋ยวตั้ง
น้ำอันนี้ก็ว่าจะช่วยเกี่ยวกับไอ้กองทุนเขาไงน้ำตัวเนี้ย
อืม
ถังใหม่ก็เลยไปเอาถังที่กองทุนนี่ช่วยเขา
โอ้ยเขามาเลยใช่ไหมน้ำ
ถังอยู่นะมีเหลือกี่ถังอยู่ครัวกลาง
ยาก
สาม
ใช้หมดหรือยังน้ำ
หมดแล้วหมดแล้ว
อ่าเอาถังมาเอาถังมานี่
เจ้าเอานะ
เออก็ไม่ได้ว่าอย่าง
เออรถ
ตากระตั้งอยู่กับที่นะย่าชีเอ้ย
เดี๋ยวจะสอนมันไม่ได้ยากอะไรเลยตัดอ่ะ
เออหัดทำมั่งย่าชีน่ะ
ถ้าไปล่างเลื่อยมันก็
ตัดแล้วก็ใส่เสียงไม้เบา
มีดกระไต มีดกระไตนี่เก็บ
เข้าไปอะเหมือนที่แอนบอกย่านะ
ตัดไปแล้วถอดไป
เอาแก้มแกไปโดนอะไรนะดำปีๆนะ
อย่าไปลบทำคลิปมันเสียเวลา
อันนั้นนี่วะดำไหม
ฐาน
ดำไหม
เด็กน้อยไปข้างนอกก็ให้เอาฐานทาหน้านี่แหละ
ลุงที่บ้าน
เวลาไปงานศพก็เอาถ่านมา
แต่เออเป็นเจิม
เจิม เออเจิม
เจิมใส่หน้าผาก
อืม อันนี้ไม้จิ้มแขวเด้อไม้จิ้มแขว
เดี๋ยวเดี๋ยว เสียงอะไรวะ
โอ้เต็มเต็มๆเลยครับพี่น้อง โอ้โห
อย่างนี้ต้องตัดแน่
เสียงนี้เราไม่น่าเอาแล้วนะพี่น้อง
นี่ระบาดสวเใส่สว
ทั้งหมดกี่ถังเนี่ยลุง ทั้งหมดกี่ถัง
อะไร
น้ำฮัลโหล
ไปเอาเมสปา
อยากได้น้ำจ้าส่งน้ำหน่อยได้ไหม
ก็เดี๋ยวมาจะสามโอ้สามนี่แหละ
เออมาเร็วคอยก็
ของเจ้าสักดาของประดาพอ
คอยก็จะทาเอาสองถังคือกัน
ใช่ค่ะ
เออ
ได้ได้ค่ะ
ตอนเย็นก็ได้
อย่า
ถ้าเขาว่างให้เขาเข้ามานี้
โอเค ได้ เดี๋ยวมา
เราเราก็จะไปไปตุนแบบเจพี่น้อง
บายบาย
ลงแล้ว ลงแล้วบอก
เห็นแล้วได้ไปแล้ว
ได้ไปแล้ววะ
อืม
ค่อยเพิ่งลงเมื่อกี้ มันไม่มีคลื่น มันไม่มีอะไรแล้วค่อยก็เลยลงเพิ่งลงเมื่อกี้
ลง
อืม
FC อยากมากินก๋วยเตี๋ยวบ่อยพวก
อืม
มานั่งเต็มอยู่
อ๋อ มาเมื่อกี้บอก
อ๋อ ปิดวาจา
รถอันนี้เขามานั่งค่ะ
ก็เขาเมื่อเมื่อกี้เนี่ยก็รถมา
นานมาแต่
โอ
เขาก็
เนาะนานมาแต่เนาะผัดออก
้
เออบ่ได้กินดอกบายพละว่ะ
ไปหน้อยนึงผัดมาลูกค่ะ
บ่ายสามเด้อว่ะ
เออ นี่ก็ยังไม่ได้กินข้าวเช้าคือกันเลยหิวแล้วคือกัน
ก๋วยเตี๋ยวแรง
ไปเป็น
อืม
ผู้ทำความสะอาดโต๊ะ
จะขออยู่กับเส้น
ก็เรื่องของเรื่องคือ เรายังไม่ได้วางโคยังไม่ได้ยังไม่ได้ก่ออะไรให้มันขึ้นเป็นรูปร่างไง
ใช่
อืมแม่น
แล้วก็ต้อง
FC คุณนนท์ก็คอมเมนต์ว่าอย่าเอาถ้วยชามวางแบบนี้อะไรแบบนี้
ครับ แล้วแล้วเราก็ไปจดเราเรายังไม่ได้จดทะเบียนสมรสด้วย
เออเออ เออ ใช่
แต่ว่าเราทำกินเฉยๆน่ะนะเนาะ
โอ้ ยจดอีหยังก็ได้ดอก
อ๋อต้องจดนะ
อื
มาจุดแล้วก็เป็น
เป็น
มแม่
เรื่องอีก
ลุงช่างอะต้องจดนะ
คำไส แม่คำไส
ถ้าลุงช่างทำ
เออ
เปิดอะไม่เป็นไร
ผิดหมดทุกอันเนาะ
เออ
ไม่ใช่คำใสหาดดานะทำอะไรไม่ผิดนะ
เนาะ
อืม
เออ อันนี้บอแมนแม่แม่คำไสแล้วเนี่ยนะ
เออ ด่ามาด่ากลับ ปีใหม่แล้วเป็นคนใหม่แล้ว
อ๋อก็อย่าให้ทนมาก
เอ้ย
เออ
ซ้ายขวาซะบ้าง
ดูอยู่นะ ดูอยู่นะ
เออเออเออ
เหรอ
เออ
ซ้อมเบิงอยู่บ่
อมเบิงอยู่
โอ้คนดูเท่าไหร่แล้วสองหมื่นแล้วมั้ง
โอ้
เจ้าไม่อยู่ค่อยก็จัดเลยแล้ว มันบ่อยเกิน
อืม
ฟาดมันโลด
อย่าบอกว่าผมไม่ดูนะ ผมดูอยู่นะ
เออ เลิกแล้วค่ะต่อไป
ไม่เป็นไรพูดแล้วเลย
ก็เจ้าน่ะทำอะไรมันก็ผิดหมด
ผิดหมดแล้ว มันไม่ถูกใจเขา
ไม่ถูกใจก็อย่ามาเบิ่ง
เอ่อ
เอาเอา
วันนั้นเราใช้
เอา
ทัพพีอะไรคนวันนั้นย่า
ฮะไม่มีก็
ป้าใช้บ้าน
เจ้าน่ะไปกินข้าวให้เขาจัด
นี่อ่ะอันนี้โอ้
ไม่ใช
นะ
่
ได้ยินไหม
มันมี
ให้ลุงแกจะไปทำน้ำมันนั่นให้
เจ้าวะเนาะ
อ๋อ
อะไรกระดาษที่ชงทิชชู่อะไรเต็มหมดเลย
สูตรสูตร
แล้วเราก็ป้าซื้อมาไง
ตะหลิวอะไรอะไรข้างล่างนะ
ก็เลย
ไม่ใช่
อ่า วันนี้ใครใครเหมาวันนี้
ช้อนสารพีไปไหนไว้ย่า
นี่ไงนี่ไงใช่ป่ะ
หนึ่งพัน
ที่ไหน
FC คนไหนเนาะ
มีตะหลิวไม่ใช่มัน
จ้า
เมื่อลืนนี้ก็ FC
เป็นช้อน ที่ครัวกลางไงมีเยอะแยะ
FC ค่อย
เออคอยก็รอแจกน้ำแข็งใสนี่รอน้ำแข็งมาอยู่
ย่าเก็บไว้นู่นแล้วมั้ง
อ่าของเจ้าก็เขาก็โทรบอกอยู่
อันนั้นมื้อนี้นะของ
เออว่าจะได้กินลูกเอ้ย ตั้งพันห้าเนี่ยกินท้องแตกเลย
มื้ออื่นของมื้ออื่นของเจ้าพันห้าบ่
ของใครพันห้า
ไม่ใช่
ลุงช่างบอกขอปิดวาจาขออยู่กับเส้น
ว่าเพิ่นบอกว่า อ่า เหมาน้ำแข็ง อ่า แอน ให้แม่กินด้วย โอ้ ได้กินหมดนั่นแหละโคกหนองนานี่นะ
เป็นบอดีไหมดีไหม
ของค่อยลุงช่างปิดวาจาเฉยๆลุงจะไปเอายาว
ลุงลุงช่างขออยู่กับเส้น
ซีอิ๊วเราใส่อะไร
ฮะ
ใส่ตอนเคี่ยวป่ะ
ก็ไอ้ถ้าถ้าตอนนั้นหนูใส่กันไปแล้วไง เขาก็เอาใส่ตอนเคี่ยวแหละ
เอาจะลงสูตรนี้
เพราะว่าสูตรเขาใส่ตอนเคี่ยวมาเลย
ก็ถ่ายอยู่บ่ ได้ยินบ่ จะลงอันนี้ก็จะพูดอยู่บ่
ก็ตัดเสียงออก
ไม่เขาเอ่อ
จะปิด
ไม่ไม่ตอนตอนที่ป้าที่บ้านใส่กับเสือ
นั่น
ปิดคลิปละปิดคลิป
แหละประมาณแล้วก็ถามว่าใส่ยัง.